สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
เล่นเกม
เดผมไดบอยนะผมวันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Next Generation ครับผม ในคลิปนี้นะผมก็จะพาทุกคนนะมารู้กับวิธีแต่งงานผมว่าแต่งยังไงทำยังไงแล้วก็ใช้วัตถุดิบอะไรในการแต่งแล้วก็รวมถึงค่าเสียหายในการที่ต้องใช้แต่งงานต้องเสียเพชรแดงอะไรเท่าไหร่ยังไงก็เดี๋ยวจะครบจบในคลิปนี้ด้วยนะว่าแต่งงานเสร็จแล้วได้ฟังก์ชันอะไรเพิ่มมาบ้างอะไรอย่างนี้จะทำรวบคลิปเดียวให้เสร็จเลยนะครับผมก็อย่างแรกเลย วิธีการแต่งงานเนี่ยการที่จะได้แต่งงานเนี่ยจะต้องเลเวล40 ก็คือจะเปิด quest ไกด์นะครับผมไกด์ เมื่อ 40 เนี่ยมันจะมีไกด์แต่งงานมาให้ลองทำนะครับผมเขาก็จะสอนนู่นนี่นั่นนะเราเปิดปุ๊บแล้วก็สามารถที่จะเข้าคอนเทนต์แต่งงานได้เลยนะก็ อันนั้นก็แค่เปิดไกด์นะผมยังไม่ได้แต่งได้นะวิธีการแต่งนั้นมีอย่างไรบ้างก็คืออย่างแรกเลย เรื่องของค่าหัวใจนั่นเองค่าหัวใจ เราสามารถดูค่าหัวใจได้จากตรงเพื่อนนะแล้วก็หาคนแต่งด้วยมานะไม่ว่าจะเป็นเพศชายเพศหญิงเพศอะไรก็ได้แต่งได้กันได้หมดนะจะชายชายหญิงหญิงหญิงชายหญิงหญิงได้หมดนะผมไม่จำกัดเพศนะในเรื่องของเพศในการแต่งงานอันนี้ไม่จำกัดเพศนะ วิธีที่2ได้เพื่อนมาแล้วทำยังไงต่อ ต้องส่งหัวใจครับผมให้ตัน 9,999 จะเห็นว่าหัวใจผมตันนะครับกับคนนี้ตัน 999 ไม่ใช่แค่ผมส่งให้เขาตันนะคือเขาต้องส่งให้ผมตันด้วย เราจะดูที่เขาตรงนี้นะดูรายละเอียดเขาก็ส่งให้ผม 9,999 ตันเช่นกัน การจะส่งหัวใจให้ตันเนี่ยวิธีก็คือกดที่แจกครับผมก็คือเป็นการแจกกิฟต์ นะสามารถแจกด้วยเงินเซนีแล้วก็เงินเพชรแดงได้หมดนะ แจกให้ตันนะวิธีการดูว่าได้เท่าไหร่ก็ถ้าเกิดเป็นเงินเซนี ก็จะเอาค่าประทับใจตรงนี้ครับผม เห็นว่า160เนี่ยจริงๆมันจะไม่ได้160นะ อันนี้คือ160หัวใจแต่ว่าต้องเอาไปหาร4ถึงจะได้ค่าหัวใจที่แท้จริงก็คือ160นะครับผมหาร4มันก็จะได้เลขหัวใจที่เพิ่มขึ้นที่แท้จริงเนาะก็จะเป็น160หาร4มันจะได้เท่ากับ40นะถ้าส่งวันนี้ก็จะได้40หัวใจนะแต่ถ้าเกิดส่งเป็นเพชรแดงเนี่ยก็จะได้เต็มๆตรงนี้200เต็มๆเลยนะ ผมก็ส่งเป็นเพชรแดงไปจำนวนมากนะผมให้ตัน99ผมก็ส่งกันไปประมาณ 500,000 นะผม 500,000 เพชรแดงได้เพื่อจะ เอา999 9999นะก็คือ 10,000 กันแหละก็คือส่ง 500,000 เพชรแดงนะครับผม นะค่าเสียหายตรงนี้สำหรับการส่งเป็นซีนีก็ส่งได้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะแต่ถ้าเกิดใช้เพชรแดงก็ไม่นานนะผมก็ยอมเสียเพื่อความเร็วไปแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกอะไรนะจากนั้นเมื่อหัวใจตันแล้วทำยังไงต่อ หัวใจตันแล้วทำไงต่อก็มาที่ NPC ตัวนี้ผมที่อยู่ที่พอนเทล่าเนาะ ตรงนี้นะพอนเทล่าคุณจะเห็น บาทหลวงยืนอยู่นะครับผมจากนั้นเราก็ปาร์ตี้ครับผมปาร์ตี้กับคู่ที่เราทำหัวใจ99นะมาแล้วก็มาคุยกับบาทหลวงตรงนี้นะสรุปสัญญา ปุ๊บเขาก็จะขึ้นมาเลยให้ทำสัญญากับคนคนนี้นะซึ่งเป็นคนที่เราทำหัวใจ999นะกับเขามาเรียบร้อยแล้วสองฝั่งนะตันทั้งคู่กดยืนยัน ปุ๊บ ยืนยันแล้วนะครับผม จากนั้นมันจะขึ้นมาเลยว่ารับ quest ชุดสาบานนะอันนี้คือ quest แต่งงานละแล้วกดรับเลยครับผม นะ รับเลยครับผมปึ๊บ quest เด้งขึ้นมาแล้วครับผม quest เด้งขึ้นมาแล้วนะ ฝ่ายอันนี้คือฝ่าย หัวหน้าปาร์ตี้นะเป็นคนกดนะครับผมปึ๊บ โอเคจากนั้นเขาก็จะให้เราทำต่อครับผมไปเลย ผมไม่แน่ใจว่าคนที่อยู่ในตี้เราเขาจะเห็น quest แบบเราป่ะนะ แต่ว่าผมเป็นหัวหน้าปาร์ตี้ไงผมเป็นคนกด เห็นป่ะเห็น quest ขึ้นไหม พิมพ์มาเลย คือผมเป็นหัวตี้ไงผมเป็นคนกดเริ่ม quest โอเคจากนั้นแล้วก็ทำการกดตาม quest ไปได้เลยนะครับผมโดยที่ฝั่งของคู่เราเนี่ยก็ต้องกด quest นั้นด้วยนะ quest มันจะขึ้นมาทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝั่งคู่เราด้วยนะครับผมก็กด ตาม quest ไปเรื่อยๆเลยนะครับตรงนี้ นะเขาจะให้เราไปนู่นไปนี่แล้วก็กดตามไปเลย quest นี้เขาก็ให้มา ที่ หายไปสี่เนาะเขาบอกว่าให้ไปสนามหญ้านอกประตูนะผม สนามหญ้านอกประตูโอเคมาตรงนี้นะผม จากนั้นก็ตาม quest ต่อเลย นะจะเจอ เด็กนะคุยกับเด็ก ไปตาม quest ไปเรื่อยๆครับตรงนี้กด quest ไปเลย โอเคตรวจสอบครับผมตรงนี้ อ่ะ อย่าเพิ่งดูแค่นี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งปิด quest นะครับผม quest มันยังไม่จบนะครับผม นะมันยังมีอะไรให้ทำอีก ไม่ใช่แค่ให้มากด quest แล้วก็แต่งงานได้นะครับผม ต้องดูให้จบนะไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่า ผมให้ข้อมูลไม่ครบเนาะ อันนี้เขาก็จะให้ค่า150ตัวเนาะ ค่าตามที่เขาบอกเนาะก็เดี๋ยวผมก็จะตัดตรงนี้นะผมเพื่อความรวดเร็วพอค่าโอเคเสร็จแล้วครับผมก็ ไป quest ต่อได้เลยครับผม ตรวจสอบครับ ตรงนี้ก็ quest มันจะไม่ค่อยยากอะไรครับผม แค่เราทำตามที่เขาบอกให้เสร็จ ทำไปเรื่อยๆนะใกล้จะเสร็จแล้วนะอีกไม่นาน จากนั้นก็ถ่ายรูปครับผม นะ ถ่ายไปเลย พูดคุย โอเคกลับพอนเทล่าครับผมอันนี้ผมจะ warp กลับเลยเนาะ โอเคไปหา NPC ต่อครับ ก็คู่เราก็ทำด้วยกันนะอันนี้ก็คือทำ quest อยู่เหมือนกันนะผมทำพร้อมกันเนาะ ต้องทำทั้งคู่เนาะ quest เดียวกันนี่แหละทำเหมือนกันทุกอย่าง โอเคจากนั้นก็ส่งมอบไปครับผม คุย โอเค ต้องรอให้คู่เราทำงานให้เสร็จด้วยนะก็คือต้องรอให้เขาทำ quest ส่ง quest อะไรเสร็จเหมือนเรานะ โอเคเสร็จแล้วจากนั้นเขาจะให้ไปส่งมอบใบ clover ครับผมนี่ส่งมอบ 1,888 ดอกโดยที่เราทั้งคู่สามารถช่วยกันได้คนละครึ่งหรือไม่ก็ทำคนเดียวก็ได้แล้วแต่ไปตกลงกันเองนะครับผมตรงนี้ ผมก็เอาของมาเตรียมเรียบร้อยแล้วผมตกลงกันว่าจะหากันคนละครึ่งเนาะ ใบ clover เนี่ยหาได้จากการซื้อนะจาก NPC Merchant หรือว่า COC นั่นเองไอแว่นในเมืองนะครับผมนะตรงนี้ก็ เตรียมมาให้เรียบร้อยนะแล้วก็ยัดเข้าไปได้เลยนะผมจะยัดไปทั้งหมด ผมเอามาทั้งหมด 1,000 นะผม เขาใส่ไปแล้ว 1,000 นะผมก็ใส่แค่ ผมใส่ให้หมดเลย เรียบร้อย ครบแล้วนะเมื่อกี้เขาใส่เพิ่มเข้าไปแล้ว ก็ต่อไปก็คือ แร่ทองครับผม แร่ทองเลเวล2จำนวน 1,666 อัน อันนี้ผมเตรียมมาคนละครึ่งนะผม นัดกันไปว่าใช้คนละครึ่ง แร่ทองหาได้จากการขุดแร่นะหรือไม่ก็ ซื้อเอาในร้านค้าได้เลยนะในตลาดเลเวล2นะครับผมแร่ทองเลเวล2นะ เลเวล2นะอย่าจำผิดเป็นเลเวล1นะต้องเป็นเลเวล2นะครับผมตรงนี้นะเคลียร์นะ โอเคเดี๋ยวผมจะยัดเลย ปั๊บ จากนั้นจะขึ้นเลยครับผม แร่เงินเลเวล2นะครับผม 1,666 อันเท่ากันกับแร่ทองเลย แร่เงินเลเวล2หาได้จากการขุดแร่กับซื้อในตลาดเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ เหมือนกันเลยโอเค ยัดเลย มีเท่าไหร่ยัดไปเลย ผมจะให้เขายัดให้เสร็จก่อนผมยัดแล้วนะจากนั้นก็ ส่งของเรียบร้อยแล้วทุกอย่างนะรับมาเลย จากนั้นเราก็จะได้ชุดแต่งงานนะครับผมมาเลยนะแต่ยังไม่จบนะเราสามารถใส่ชุดได้เลยอ่ะจากนั้นก็ ทำ quest ต่อครับผมคุยต่อเลยคุยกับ NPC ต่อเลย โอเค จากนั้นเราก็รอให้เขาทำ quest ด้วยนะเพราะว่า ต้องทำเหมือนกันนะแล้วก็ไปต่อเลยครับผม จริงๆส่วนที่ยากที่สุดของการทำแต่งงานเนี่ยมันจะอยู่ที่การทำหัวใจทั้งสองฝั่งให้ตันนะแล้วก็ส่งของนี่แหละเพราะว่า ของเนี่ยใช้เยอะแล้วก็ ราคาค่อนข้างแพงนะถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมต้องหาของมาแล้วก็ทำหัวใจให้ตันทั้งสองฝั่ง อันนี้คือส่วนที่ยากของการแต่งงานนะครับผม โอเค จากนั้นก็รอให้คู่ทำให้เสร็จนะไปกับ NPC ก่อน เราต้องเลือกพยานก่อนนะครับตรงนี้ quest พยานนะครับผมเรารับเป็นเบอร์นาร์ดแล้วกันไม่รู้จะรับอะไรดี ไม่เอาเอานี้แล้วกัน ไอหนวดแล้วกัน อ่ะมารับ quest พยานนะฮะ น่าจะ quest ขึ้นแล้วเหมือนกันนะ quest พยานน่าจะขึ้นแล้วนะครับผมเราจะ warp ไปเลยนะ อันนี้มันมีให้หลายตัวให้เลือกนะผมก็ ถูกชะตากับอันนี้ผมก็เลือกอันนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะ warp อันนี้เรายังไม่ได้skill นะผมเรายังไม่ได้ skill คู่รักมานะ ยังไม่ได้นะอันนี้เราคือเราทำ quest ชุดเสร็จแล้วชุดแต่งงานเราทำเสร็จแล้วนะเหลือ เรายังไม่ได้ skill คู่รักนะผมเดี๋ยวต้องทำอันนี้ต่อ quest พยานต่อนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวรอ คู่เรามา ส่ง quest ต่อเนาะ พอเราได้ quest ชุดเสร็จแล้วเราก็มาทำ quest พยานต่อเนาะ ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกเป็นตัวไหนเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ โอเคเมื่อเสร็จแล้วก็กลับไปคุยกับ NPC ได้เลยครับผม พอแล้วนะ โอเคกลับพรครับผมโอเคนี่แหละอันนี้แหละ quest นี่แหละ ที่จะเป็น quest จบนะครับผมเดี๋ยวรอคู่มาแป๊บหนึ่งเนาะ โอเคเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็ไปหา NPC ตัวเดิมครับผมไอหนวดอะไปตัวหน้าโบสถ์เหมือนเดิม อ่ะ จากนั้นก็ถวายสัตย์ปฏิญาณนะคุณจะเห็น เป็น quest เนี่ยเป็นปุ่มสีฟ้านะกดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ กดยืนยันนะผม อ่ะเรียบร้อยผมฉากแต่งงานครบสมบูรณ์แบบนะตรงนี้มันจะขึ้นเป็นฉากแบบนี้มานะแปลว่าเราสำเร็จ quest แต่งงาน ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะเห็นเป็นฉากแบบนี้เลยนะทำตามผมก็จะเจอฉากแบบนี้เนาะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือ quest แต่งงานเสร็จแล้วแต่งานแต่งเรายังไม่ได้จัดเนาะอันนี้คือ quest แต่งงานเสร็จเรียบร้อยเราจะปลดล็อก ฟังก์ชันของ skill คู่รักนะแล้วก็ ฟังก์ชันของบอร์ดคู่รักเรียบร้อยนะ เราจะให้ดูฉากตรงนี้ไปแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไง นะเดี๋ยวเผื่อคนอยากดูอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับผมประกอบการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย ก็ quest นี้ก็ เจ็บตัวกันไปอยู่นะเสียหายกันไปคนละหลายแสนอยู่นะ รวมๆกันก็เป็นล้านนะ เป็น quest ที่ โคตรเปลืองตังค์เลยฮะ ก็คิดเอาแล้วกันนะผมว่าจะเอาไงนะ แต่ว่าชุดแฟชั่นก็ถือว่าสวยนะ โอเคเรียบร้อยครับผม ได้แล้ว skill เร่งแล้วครับผม skill คู่รักนะเรามีแล้ว จากนั้นเราก็ดูของนะที่ รับตรงนี้นะเราก็จะได้ของมานะเขาจะส่งให้เรา นะตรงนี้เลยรับเลย โอเค เขาจะส่งสิ่งที่เอาไว้ส่งให้ใครก็ได้นะนี่ส่งให้เพื่อนส่งอะไรก็ได้จะเพิ่มค่าประทับใจนะตรงนี้ อันนี้ก็จะลดม้านะผมจำนวน3วันให้เอามาใช้นะ ใช้ได้เลย นะตรงนี้ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับผม เราจะไปดูที่ skill คู่รักก่อนเนาะเอาไปดูรถม้าก่อนแล้วกัน นะเปิดรถม้าก่อนนะอันนี้อยู่3วันนะเขาให้มาลองใช้ ไม่ได้ถาวรนะผมปึ๊บ นี่นะเราสามารถให้คนอื่นขึ้นมารถม้าได้นะเราจะเชิญขี่ร่วมกันนะผม ต้องใกล้ๆหน่อย โอเค โอเคนะผมก็รับขึ้นมามันก็จะ นั่งได้2คนนะอันนี้ก็เป็น หนึ่งในไม่กี่คันมั้งที่นั่ง2คนได้ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะมาลงเรื่อง skill ของคู่รักเนาะ ก็กดเข้ามาได้ที่ skill ตรงนี้เลยนะผมนะมันก็จะมี skill ขึ้นมาใหม่ก็คือ couple skill ก็คือ skill คู่รักนั่นเองเพราะเราแต่งงานแล้วนะ ก็จะใช้ได้นะตรงนี้ตอนแรกเขาจะให้ skill มา3นะ จากการแต่งงานเสร็จเขาจะแถมมาให้เลย3 skill นะ ก็จะมาอธิบายทีละ skill เลยว่าทำอะไรได้นะผมตรงนี้เขาแปลเป็นภาษาอังกฤษมาให้แล้วเนาะอันนี้ Hide Behind Me นะครับผมก็เมื่อคู่รักนะครับผมอยู่ใน field เดียวกันหรืออยู่ใน map เดียวกันนะก็ จะ ลด damage ที่ได้รับ 1% นะตรงนี้นะเต็มได้ 5 ขั้นเนาะตอนนี้เรามีอยู่3ผมยังไม่อัพรายการ อันนี้ครับผม allow the finger red line นะผม เรียกคู่รักมาอยู่ข้างๆนะผม สามารถใช้ได้ในฉากปกติเท่านั้นนะที่สามารถเรียกเข้ามาได้ คู่รัก อ๋อไม่สามารถเรียกคู่รักขณะที่ เขาออฟไลน์ได้นะผมก็คือเขาต้องออนไลน์ถึงจะเรียกเขาได้เนาะหรือว่าเขา dead หรือว่าเขาอยู่ในสถานะ ใน dungeon นะผมเขาตายหรือเขาอยู่ใน dungeon เราจะเรียกเขามาหาไม่ได้เนาะ โอเคอันนี้ครับผม End of the world หลังจากใช้นะผม teleport ไปหาคู่รักนะครับผมสามารถ teleport ไปหา คู่รักได้ในฉากปกติเท่านั้นนะก็คือว่า ไม่สามารถใช้ในสถานะ ต่อสู้ได้หรือว่าตายนะก็คือเราตายอยู่จะ warp ไปหาคู่ไม่ได้หรือว่าเรากำลังตีมอนอยู่จะ warp ไปไม่ได้นะเพราะว่าห้ามใช้ในสถานะต่อสู้หรือไม่ก็เราจะ warp ไปหาเขาใน dungeon ไม่ได้นะผม ต่อไป To tie the knot นะครับผมเมื่อคู่รักอยู่ในทีมเดียวกันหรือว่าอยู่ใน ฉากเดียวกันนะครับผมก็ จะต้องอยู่ในอันนี้ด้วยนะอยู่ในแนวเดียวกันด้วยนะครับผมก็จะได้ 1% ค่ามอนก็คือ EXP 1% จากการฆ่ามอนนั่นเองนะก็ตัน5นะตัน5ตัน 5% นะผมตรงนี้ โอเคต่อไปเลย Love is Burning นะครับผม สามารถใช้ได้ skill นี้นะผมจะใช้ 5% ของ Max HP นะครับผมเพื่อที่จะ อ๋อ ก็คือ สามารถให้เลือดคู่รัก เอาเลือดเราครับผมก็คือให้เลือดเราอ่ะไปกดปุ๊บเลือดเราจะไปเพิ่มให้เลือดเขานะก็คือการทิวเลือดให้กัน นะ ประมาณนี้นะผม cooldown 60 วินะตรงนี้ อันนี้มี cooldown 300นี่ cooldown 300นะไอพวก up skill warp หากันเนี่ยก็ สามารถ เพิ่มสูงๆเพื่อลด cooldown ได้นะ ตรงนี้อันนี้ว่าเคลียร์นะถ้าไหนผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนื่องจากเป็นภาษาอังกฤษบางทีผมอาจจะไม่เป๊ะนะ ลองอ่านกันดูแล้วกันนะ ผมจะเอาแบบคร่าวๆแล้วกัน ใช้ 5% ของ mana อ๋ออันนี้คือรีเอาเลือดเราไปรีเลือดเขานะส่วนนี้เอา mana เราไปรี mana เขานะครับผมตรงนี้ โอเคอันนี้นะ ต่อไป heart to heart นะครับผม เมื่อ คู่เรานะครับผมอยู่ในทีมเดียวกันและอยู่ในฉากเดียวกันนะครับผม ก็จะได้1% อันนี้คือ EXP เหมือนกันหรือเปล่านะครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็น EXP หรือว่าเป็น หรือว่า drop rate นะเพราะว่าเขาไม่บอกนะครับผมเขาแปลมาไม่ครบ นะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ไม่รู้ว่าบวกอะไรนะเพราะว่าเขาแปลมาแบบนี้นะ increase 1% แต่ไม่บอกว่า increase อะไรด้วยนะ ไม่บอกว่า increase EXP หรือ increase drop rate เลยนะฮะอ่ะ ต่อไปเลย Life and Death นะครับผม สามารถใช้ได้เมื่อ คู่รักตายนะ ก็จะลดเลือด 50% ของเรานะเพื่อที่จะไปชุบชีวิตเขา แล้วก็จะได้เลือด 5% ก็คือคนที่ถูกชุบชีวิตขึ้นมา จะมีเลือด 5% ของ HP นั่นเองนะ ก็คือว่า cooldown 300 วินะก็เวลา up ไปเนี่ยมันก็จะ ทำให้ cooldown ลดลงนะ cooldown ในการชุบชีวิตลดลงนะแล้วก็เวลาชุบชีวิตเขาขึ้นมาเขาก็จะได้เลือดเปอร์เซ็นต์มากขึ้นนะก็คือว่า ยิ่ง up level สูงก็ยิ่งลด cooldown แล้วก็ทำให้เขาตื่นขึ้นมาในเลือดที่มากขึ้นนะผมก็จะเลือก up เป็นชุบชีวิตคู่รักนะแล้วก็ warp ไปหานะแล้วก็เอาเรียกมาหาแล้วก็ warp มาหาแล้วกันนั่นจะเป็นอะไรที่สำคัญนะ3อย่างนี้ น่าจะสำคัญ โอเคก็เอาแบบนี้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมจะได้ลองใช้ด้วยนะครับผม จะได้ลองไป test ด้วย โอเคเรียบร้อยครับผมต่อไปก็เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของ quest นะ quest ที่เพิ่มเข้ามาว่าแล้วเราจะหา skill จาก มา up skill คู่รักยังไงล่ะฮะในเมื่อเราแต่งงานไปแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปดู quest ที่บอร์ดนะครับผมบอร์ด โอเคเดี๋ยวผมจะดูที่บอร์ดตอนนี้บอร์ดนะครับผมจะมี quest ขึ้นมาใหม่แล้วคือ couple นะครับผม นี่ครับผม couple task มี10อันนะผมก็คือ อารมณ์เดียวกับ quest board ประจำวันเลยนะอันนี้คือ quest ของคู่รักนะครับผมมีอยู่10อันนะ ตรงนี้นะ10อัน แต่ว่าตรงนี้มันมีแค่3อันนะผมให้เลือกรับ3อันนะ ก็อันนี้ก็จะบวก EXP คู่รักนะผม นะอันนี้ก็น่าจะเอาไปใช้ในการอัพ เลเวลคู่รักหรือไม่ก็เอาไปใช้ในการอัพ skill นั่นเองนะก็ยังไม่แน่ใจลองรับไปก่อนอะไรไม่รู้เหมือนกัน รับไปเลย มันน่าจะรับได้ทุกอันแล้วก็ทำได้เอามันรับได้แค่3อันครับผมแล้วก็ทำ3อันนี้ให้เสร็จเลย นะผม โอเคนะผมจะลอง skill คู่รักที่ผมได้มาใหม่เมื่อกี้นะครับผม อันนี้ผมจะเห็นว่าเนี่ยผมจะมีอันนี้ขึ้นมาแล้วนะก็คือเป็นหน้าของ คู่รักนะจะมีเป็นเลเวลคู่รักด้วยนะผมตรงนี้นะ เป็นเลเวลคู่รักด้วยแล้วมีเรื่องของ EXP นะเป็นเรื่องของ challenge มีอะไรเยอะแยะไปเลยนะเนี่ยพอเราได้เลเวล2เราก็จะได้กรอบรูปด้วยนะผมนี่ เนี่ยเราก็จะได้สิ่งที่พิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกนะส่วนวิธีการอัพเลเวลคู่รักเนี่ย ก็น่าจะมาจากการทำ quest ประจำวันนั่นเองที่ได้รับได้วันละ3รอบนะครับผมตรงนี้ ผมจะลองเรียกเขามานะครับผมข้างๆดูว่ายังไงนะกดที่ skill ตรงนี้ skill ที่เรียกขึ้นมาก็คือ skill ไหนวะ skill นี้ปะ ลองเรียกมาดูครับผมปึ๊บ cooldown 300วิ อ้าวนี่ไงมาแล้วนะ เรียกแล้วมาเลยนะผม เดี๋ยวผมจะลอง กดแล้ว warp เข้าไปข้างๆดูนะผมปั๊บ มันก็จะ warp มาข้างไม่รู้จะอยู่ข้างๆกันแล้วจะ warp ไปทำไมนะ จากนั้นเดี๋ยวลองชุบชีวิตดูนะผมชุบชีวิตโอเคมาถึงแล้วนะผมจะมาลอง skill ชุบชีวิตเนาะ ชุบชีวิตกันดูว่า เราจะชุบได้ไหมนะผมนะ กดชุบเลยนะสามารถชุบได้นะชุบได้เลยนะแล้วเขาก็ตายต่อนะ มันจะได้เล่นนิดเดียวนะเพราะว่าชุบเวล1นะ ก็สามารถชุบได้แม้จะอยู่ในสถานะโดนมอนตีก็ตามเนาะก็คือจะไม่โดน cancel ชุบเนาะ ก็ติด cooldown ไปแล้วนะก็เกิดเองแล้วกันเนาะโอเคก็ quest คู่รักที่ผมรับไปเนาะก็เดี๋ยวค่อยไปทำแล้วกันนะเอาเป็นว่า วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะสำหรับการแต่งงานแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะไม่ว่าจะเป็น skill คู่รักนะว่า มีอะไรบ้างนะแล้วก็ mission พิเศษสำหรับ คู่รักนะที่มาวันละ3 quest นะทำได้ทุกวันคล้ายๆกับ quest board นะ ที่จะเพิ่ม เลเวลคู่รักเนาะตรงนี้เลเวลคู่รักนะ ดูได้จากตรงนี้นะตรงนี้ couple นี่ นะนี่ EXP นะ ตรงนี้เลยนะก็เขาก็จะมีเวลาของเขาอยู่นะ โอเคยังไงวันนี้ก็คลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ